เมื่อคุณดื่ม
เอ้ยไปก่อนเว้ย
แล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองกะระยะผิดพลาด
เฮ้ยคนกลางถนนจะชนแล้ว อีกไกลว่ะ
หรือไม่แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลงเอายังไงนะท้ายรถอะ
รถมาแล้วรถมาแล้ว
ยังจะดื่มอีกเหรอ และแอลกอฮอล์จะส่งผลต่อสมองทำให้ซ่าขึ้น
เช้าอ่ะขับรถอะไรวะเนี่ย
มันขับเรียบร้อยไปปะวะ
เออ วัดมาล่ะ
วัดก็วัดนี่
เหล้าทำให้สมองทำงานผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าดื่มเหล้าเมาถึงสมองดื่มไม่ขับจากสสส.